เขาว่ากันว่าเกาหลีซ้อมหนักหนักจริงไหม
โอ้โห ก็จะเล่าว่าอยู่ไทยวอร์มซ้อมบอลมา 13 ปีไม่เคยร้องไห้ครับ มาเกาหลี มาอยู่จริงๆร้องไห้ครับ
เราเล่นบอลที่เมืองไทยอ่ะ
ครับ
มันต่างกันที่ยังไงตอนแรกที่เรามาเข้ามาแล้วซ้อมกับเขาเนี่ยความต่างเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างในการซ้อมบอลกับคนเกาหลีตอนมาถึงที่เนี่ยเราพักตำแหน่งอะไร
เล่นกลางบ้างเล่นหน้าบ้างแล้วก็ไปเล่นปีกครับ ประมาณนี้ครับแล้วพอมาอยู่จริงเดบิวต์แมตช์แรกเล่นปีกใช่ไหมฮะ
ครับ
อยู่ดีๆมาเล่นตำแหน่งปาเล่นหลังเฉยเลยครับ
พอเราคัดติดแล้วเนี่ยยากไหมกว่าจะมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
ยากยากมาก
ถามในฐานะเด็กวัยรุ่นตอนนั้นอายุก็ต้องเท่าไหร่ครับลูกยังไม่ได้
14
14
14ไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้มั้งหรอ มันแข่งก็ไม่ได้แข่งซ้อมทุกวันอย่างเดียวเนี่ย
ก็
สวัสดีครับวันนี้ก็โค้ชเต้ยนะครับมาอยู่นอกสถานที่ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้พอดีมาทำงานก็เลยมาสัมภาษณ์นิดนึงได้ข่าวว่าที่นี่มีนักบอลไทยอยู่ในระบบระดับเขาเรียกว่ามัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ระบบมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าระบบอาชีพแล้ว วันนี้เราได้มารู้จักนักบอลคนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะไปได้ในอนาคตใกล้นี้แล้วก็พร้อมคุณแม่ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะแม่ปุ้มค่ะนิชนันท์วงศาค่ะ
ครับ สวัสดีครับวอร์มอัพภาสวัสดิ์วงศาครับ
อยากรู้มากเลยคำถามแรกเลยโดยไม่ต้องรออะไรเลย มาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงครับคุณแม่
ก็คือตอนแรกค่ะวอร์มก็คือซ้อมบอลอยู่ที่ไทยปกติใช่ไหมคะแล้วเสร็จมันมีรายการหนึ่งที่ เป็นเหมือนของช้างจัด
ช้าง
ครับ
แล้วก็ไปแข่งที่โรงเรียนอัสสัมซึ่งเขาจะเชิญมา6ทีมแล้วก็จะมีต่างชาติ3ทีมของไทย3ทีมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จวอร์มก็ไปช่วยเล่นให้เมืองทองทีมเมืองทองเขายืมตัวไปค่ะแล้วก็พอแข่งก็แข่งจบรายการนะก็คือทีมอัสสัมได้แชมป์
ครับ ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยมันมีทีมเกาหลีไปทีมหนึ่งเสร็จปุ๊บเหมือนโค้ชของทีมเกาหลีอ่ะเหมือนเขาน่าจะเห็นอะไรในตัววอร์มอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็เลยแบบ เหมือนให้เอเย่นติดต่อมาคือตอนแรกอ่ะเราก็เข้าใจว่าเออเขาคงแบบอยากจะหาเด็กไปคัดสัก10คน5คนอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเหมือนพอถามไปถามมา เขาบอกว่า เหมือนแบบคือเขาจิ้มวอร์มคนเดียวเลยทั้งรายการอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออมันก็น่าสนใจเพราะว่าคือจริงๆอะคือรุ่นวอร์มเนี่ย คือเด็กเด็กที่แบบเก่งที่สุดในประเทศอะก็คืออัสสัมธน
ครับ
ซึ่งก็ได้แชมป์รายการนี้ด้วยอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนแบบอะในเมื่อแบบเหมือนเขาทั้ง6ทีมเขาเลือกวอร์มมาคนเดียวเขาก็เออเหมือนแบบเขาก็น่าจะเห็นอะไรในตัววอร์มที่มันแตกต่างจากเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่แบบอะลองมาคัดดู
ครับ
ก็แบบเหมือนเออเราก็อยากลองเมื่อมีโอกาสแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพอมาถึงที่เนี่ยอยากรู้เลยใครเป็นคนตัดสินใจกันแน่ในการเลือกเรามี4ที่แล้ว1 2 3 4คุณแม่หรือว่าวอร์มเป็นคนเลือกครับ
ครับ
ให้เขาเป็นคนตัดสินใจอะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มาอยู่
เราเลือกทีมที่เราอยู่ปัจจุบันคือทีม
ครับ มกดง Middle School ครับ
ทำไมถึงเลือกครับถ้าเปรียบกับ3ทีมที่เหลือ
เดี๋ยวอธิบายก็คือ ทีมแรกทีมอังคารก็คือมกดงครับแล้วทีมที่สองมุนแล Middle School ครับก็คือนั่นแหละเป็นคู่แข่งกันเลยครับสองทีมนี้แล้วก็ทีมที่สามชื่อทีม
ครับ
Leo FC เป็น Academy ครับแล้วก็ทีมที่สี่
ครับ
ชนนัน FC ครับเป็น K2 ครับ
อืม
คือที่เลือกทีมแรกเพราะสไตล์การเล่นมันเข้ากันครับเข้ากับเพื่อนแล้วก็
อืม
มัน passing play ครับ
ระบบ
อืม
ทีมที่2บุญแลเป็นบอล direct บอลโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ลีโอก็คือคิดว่าถ้าได้ติด2ทีมนี้แล้วก็ไปโรงเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วส่วน
ครับ อืม
K2 ไกลไกลจากตัวเมืองโซลอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจไม่ได้ไปแล้วตอนไปคัดกับ K2 คัดกับรุ่นพี่ก็เลยไม่ได้รู้ว่าศักยภาพทีมเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้ามองในฐานะคนอยากเตะบอลนะ
ครับ
K2 ที่ชั้นมันดีกว่าป่ะหมายถึงว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ้าวถ้าเราทำได้ดี
ครับ
มันอาจจะขึ้นไปถึงทีมชุดใหญ่ได้เลยเร็ว
ครับ
ใช่ใช่
กว่าทีมอื่นหรือเปล่าเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยดูแล้วอ่ะโรงเรียนมัธยม2ที่
ครับ
อะคาเดมี่เอกชนอีกหนึ่งที่ใช่ไหมครับก็มองแหมมันต้องไปคัดต่อถูกไหมเพื่อเอา
ครับ
อืม
ไปต่อในระดับเคลีกในช่วงมปลายหรือทีมชุดใหญ่เงี้ยก็เลยว่าเออทำไมถึงมาเลือกตรงนี้บอลสั้นแล้วมันมีอะไรดีกว่านี้อีกไหม
ครับ ครับ ครับก็เอาจริงๆที่ไม่ได้ไป K2 อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องเซ็นสัญญาครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเซ็นสัญญามันจะไปถ้าสมมติว่ามีตัวเลือกดีกว่านี้มันจะไปไม่ได้ครับ
คือเขาล็อกเราไว้เลยอ่ะไม่ให้ไปไหนอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเนี่ยไปอย่างเช่นมต้นเป็นโรงเรียนหรือว่าไป academy มันคือจะมีตัวเลือกเยอะกว่าครับ
คือเอาง่ายๆวัดดวงไปทีละขั้น
มปลาย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเราเล่นที่นี่เสร็จแล้วก็ไปคัดตัวต่อช่วงมปลาย
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ขอความรู้หน่อยเพื่อคนไทยเราจะได้เข้าใจด้วย ทำไมคุณแม่ต้องมาอยู่ด้วย
เพราะว่าคือตามกฎของKFA
ครับ
ที่เกาหลีอะค่ะคือเหมือนแบบว่าคือบังเอิญวอร์มอะเลือกโรงเรียนรัฐบาลเพราะฉะนั้นต้องเหมือนแม่ต้องมีวีซ่าทำงานเพื่อที่จะเหมือนเขาเรียกอะไรเราเสียภาษีแล้วก็เขาเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าบังเอิญถ้าวอร์มเลือกโรงเรียนเอกชนอะก็จะเป็นวีซ่าวอร์มเป็นนักเรียนแม่เป็นผู้ติดตามแต่ด้วยอายุ เท่านี้ที่ไม่เกิน18ปีเนี่ยคือหมายถึงว่า ผู้ตามกฎหมายของเกาหลีผู้ปกครองต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย
ผู้ปกครองในที่นี้ผมอยากรู้ว่าเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นลุงป้าน้าอาได้ไหมหรือว่าเป็นคนที่เป็นตัวแทนพ่อแม่ได้ไหม
พ่อหรือแม่เท่านั้นใช่แล้วก็
โอ้โหอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของครอบครัวเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็ไม่สามารถมีเป็นระบบแบบการเดียนด้วยแล้วก็คือซึ่ง
อืม
หมายถึงว่าอายุเท่าเนี้ยมต้นเนี่ยยังไม่มีกินนอนคือไม่เหมือนบ้านเราคือบ้านเราจะมีกินนอนตั้งแต่9
อืม
ขวบ10 ขวบแต่คือที่เนี้ยต้องมปลายเท่านั้นอะไรเงี้ย
อ่ะอยากรู้ต่อไปครับว่าสมมติว่าพอเราเข้าทีมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าแข่งขันได้เลยถูกไหมครับแต่ต้องเข้าโรงเรียนก่อนถูกไหม
อืม ครับ ครับ
ใช่
แล้วมันมีเวลาไหมครับว่าเนี่ยเราเพิ่งเข้าคัดติดทีมแล้วเนี่ยต้องอยู่กับทีมเท่าไหร่ถึงจะได้แข่งขันได้อะไรพวกนั้นมันมีไหมหรือว่าก็เข้าเรียนแล้วก็เล่นได้เลย
มันแล้วแต่รายการด้วยครับ
อืม
คือบางรายการก็ต้องอยู่ประมาณ9 เดือนมั้งครับถ้าจำไม่ผิดรายการ
เดี๋ยวก่อน9 เดือน
ถึงจะเล่นได้
ทั้งที่เราคัดติดแล้วนะ
ใช่ ใช่
โหนี่ก็ค่อนข้างจะ
ใช่ครับ
strict เหมือนกันนะระบบที่นี่พอเราคัดติดแล้วเนี่ยยากไหมกว่าจะมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
ยากยากมากเพราะว่าคือเหมือนแบบคือเราก็
ครับ
ใหม่คือไม่เคยมีเด็กไทยที่มาอยู่แบบนี้
อืม
เอเย่นก็ไม่เคยทำงานแบบนี้เขาก็เลยเหมือนแบบต้องศึกษาใหม่หมดเราก็ใหม่เขาก็ใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบเหมือนตอนแรกอะยื่นวีซ่าทำงานแม่ไม่ผ่านสองรอบ
ครับ อืม
ก็เอาง่ายๆเหมือนแบบคือใช้เวลาทั้งหมดกว่าจะเข้าโรงเรียนกว่าจะเข้าระบบเขาได้เนี่ย1 ปีเต็ม
เดี๋ยวก่อนคือเราก็ทำเรื่องไปด้วยควบไปนี่ก็ซ้อมบอลด้วยอ้าวแล้วอย่างนี้มันจะแข่งขันได้เหรอ1
ๆใช่ ใช่
ปีอ่ะ
ก็คือ1 ปีเต็มๆเนี่ยยังไม่มีชื่อใน KFA ก็แข่งไม่ได้แต่สาเหตุที่เราสู้ที่เราเหมือนแบบเราอยู่เนี่ยเพราะว่าคือทางโรงเรียนอะโค้ชอะ
อืม อืม
เขาให้วอร์มอะซ้อมบอลกับเขาได้เหมือนแบบก็คือเหมือนแบบเหมือนเด็กในทีมเขาเลยมีชุดให้แบบมีอาหารให้อะไรคือเหมือนเขาให้ซ้อมบอลฟรีเลยปีนึงเต็มๆเพื่อรอวอร์มเข้าโรงเรียนเนี่ย
อืม โอ้โห ถามในฐานะเด็กวัยรุ่นตอนนั้นอายุก็ต้องเท่าไหร่ครับลูกยังไม่
ครับ
14
ได้
14ครับ
14ไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้มั้งเหรอ มันแข่งก็ไม่ได้แข่งซ้อมทุกวันอย่างเดียวเนี่ย
ก็ คือ รู้สึกว่ามันมาได้ขนาดนี้แล้วก็ อีกนิดนึงมันก็จะได้เล่นแล้วครับก็เลย ทำให้เต็มที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีคิดถึงเมืองไทยบ้างไหม เอาตรงๆเลยไม่ต้องเออเพราะอะไรครับ
เอาตรงไม่ครับ เพราะคือว่าเป็นคนที่แบบอยู่ไหนก็โฟกัสที่ตรงนั้นนะครับคือไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
ไม่คิดถึงนะครับมันก็มีคิดถึงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่นี่ใช่
ไม่ได้อยากกลับ
อืม
เราอยู่นี่ก็โฟกัสที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเล่นบอลที่เมืองไทยอะ
ครับ
มันต่างที่ยังไงตอนแรกที่เราพอเข้ามาแล้วซ้อมกับเขาเนี่ยความต่างเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างในการซ้อมบอลกับคนเกาหลี
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเกาหลีก็อย่างหนึ่งก็คือ physical ครับที่แบบต่างกับบ้านเราแล้วก็
อืม
ความเข้มข้นครับ
อืม
รู้สึกว่าที่นี่เขาจะ speed บอลเร็วกว่าครับแล้วก็โหความเร็วในเกมนี้คือสูงมากครับ
อืม อืมแอบไปเห็นมาหลายๆที่แหละเพราะว่าโค้ชไปดูมาก็หลายที่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าต่ำกว่า18ลงมาที่เนี่ยหญ้าเทียมหมด เพราะว่ามัน
ใช่ครับตั้งแต่มานี้ยังไม่ได้แตะยาจริงเลยครับ
อ่ะ แล้วมันหญ้าเทียมที่เนี่ยมันเจ็บง่ายไหมหรือมันซ้อมแล้วมันมีเขาเรียกอะไรรบกวนเราไหมอ่า
ครับก็ส่วนใหญ่จะถ้าเจ็บ จะเจ็บเพราะสไลด์ครับ
ก็เห็นเขาสไลด์กันปกตินะ
ใช่ใช่ครับ
คนที่นี่เขาใส่กันเต็มที่
คือมันจะมี
แต่
อ่า
ใช่ดอกยางมันจะไม่เหมือนบ้านเราครับ
ดอกยางเขาดีกว่าบ้านเรา
อืม
ดอกยางบ้านเรามันจะแบบตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมครับ
เหลี่ยม
ครับ
มันจะแบบสไลด์ใช่แต่ของที่นี่มันจะเป็นลูกกลมๆครับ
อ่าเราจะเห็น พอปรับตัวเนี่ยใช้เวลานานไหมครับกว่าจะปรับตัวได้กับระบบที่นี่
ก็เอาจริง ก็ไม่ได้
อืม
ยากอะไรมากครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่ปรับตัวง่ายอยู่แล้วครับอยู่ที่ไหนก็ทำตามที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ช่วงแรกก็มีแบบ เอ๊ะอันนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ได้นานมาก ครับ
เขาว่ากันว่าเกาหลีซ้อมหนักหนักจริงไหม
โอ้โห ก็จะเล่าว่าอยู่ไทยวอร์มซ้อมบอลมา13ปีไม่เคยร้องไห้ครับ
อืม
มาเกาหลี มาอยู่จริงๆร้องไห้ครับ
หนักจนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ว่าแบบเจ็บแบบไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรร้องไห้นะครับคือซ้อมเหนื่อยอย่างเดียวนะครับคือ
เหนื่อย
อืม
ไม่ได้ท้อไม่ได้เลยนะครับแต่คือมันเหนื่อยแบบร่างกายมันเหนื่อยครับคือแค่ร่างกายมันล้าแล้วแบบเหนื่อยเฉยๆก็เลยแบบออกมาทางน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม แล้วทุกวันเนี้ยซ้อมบอลเนี่ย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเขาซ้อมกันกี่รอบหนึ่งวันซ้อมกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าช่วงมีแข่งก็จะ จันทร์ถึง
ศุกร์
ศุกร์และเสาร์แข่งหรือว่าแข่งในระหว่างอาทิตย์ครับแล้วก็ถ้าวันเสาร์ไม่มีแข่งก็จะเป็นไป
อ่า
physical อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีระบบทั่วไปเหมือนฟุตบอลทั่วไปอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีแล้วแต่อาทิตย์ไม่จันทร์พุธก็อังคารพฤหัสจะซ้อมเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเช้านี่กี่โมงครับ
ครับ ก็คือ 6:45แล้วก็ซ้อมเสร็จกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เรียนต่อที่โรงเรียนเลยครับ
โอ้โอ้โห
แล้วเย็นก็ลง
ทรหด
เย็นก็ซ้อมต่อ
มาซ้อมต่อ
ถามต่อครับว่าพอเรามาอยู่เงี้ย ในความคิดผมนะมันเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าว่าเฮ้ยเราคัดติดแล้วแล้วทุกอย่างมันต้องฟรีดิมันต้องมีนู่นมีนี่ให้แต่ว่าเรื่องจริงที่นี่มันเป็นยังไงบ้างผมอยากรู้ตรงนี้แหละเพื่อให้คนทางบ้านเราได้รู้ด้วย
อืม ค่ะก็คือที่นี่แบบคือถ้าเป็นช่วงมต้นเนาะจะเหมือนจะทุกที่อ่ะคือต่อให้แบบคือเรา
อืม
คือการที่เราจะเข้าโรงเรียนมัธยมต้นเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยคือมันต้องคัดไม่ใช่ว่าแบบมีเงินแล้วเข้าไปได้แต่พอคุณคัดติดเข้าไปอ่ะเหมือนแบบคือเราก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
อืม
ด้วยมันเหมือนแบบคือเขาไม่ได้เอาเงินเข้าโรงเรียนนะแต่เขาจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปจ้างโค้ชข้างนอกมาซ้อมทุกเย็นจะมีอาหารให้กินตอนเช้าหลังซ้อมก็มีอาหารให้แล้วก็
อืม อืม อืม
มีน้ำเวลาไปแข่งแบบอะไรเงี้ยก็คือค่าใช้จ่ายก็จะรวมอยู่ในนี้
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับคือ
อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จะมีน้ำแบบเนี้ยครับแพ็ค
อืม
อยู่ในเขาเรียกอะไรโกดัง
อืม
ถ้าเรียกแต่แบบอันเล็กๆครับเป็นแบบกล่องเล็กๆเขาเรียกอะไร
อืมอืม อืม
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็
อืม
อยากกินตอนไหนเอาหยิบไปได้เลยครับระหว่างเรียนก็คือมีให้ตลอดเวลาบุฟเฟ่ต์เลยครับ
อ๋อหมายถึงสำหรับนักกีฬา
ใช่
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องมาดูแลมันด้วยอ่า
ใช่ ใช่ครับ
น่าสนใจครับเพราะว่าเนี่ยผมก็อยากรู้เพราะว่า ไม่มีฟรี
ใช่เพราะว่าคือ
อืม
งบทำทีมของโรงเรียนบกดงเนี่ยสามรุ่นเนี่ยเด็กประมาณแบบมีแบบรุ่นหนึ่ง
60อ่ะถึง60
ไม่ประมาณไม่ถึง60คนอะ
อืม
งบทำทีมเดือนหนึ่งประมาณแบบ ประมาณ700,000 บาท
โอ้อันนี้โทษนะคุณแม่ทำไมคุณแม่ถึงรู้ได้ผมอยากรู้มากเลย
ไทย ก็เขาก็ต้องทำบัญชีแล้วใช่แล้วเขาก็จะส่งให้ผู้ปกครองดูทุกเดือนว่าเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรอะไร
อ๋อเขาให้ผู้ปกครองทราบกันเลยเหรอครับ โอ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะเพราะว่าบ้านเรามัน
ซึ่ง เงินไม่ได้เข้าโรงเรียน
อืม
ค่ะ
แต่มีการแจกแจงแล้วก็ตรวจสอบได้
ใช่ใช่เวลาสมมุติว่าเวลาไปแคมป์อย่างเงี้ยคือก็จะมีเด็กมีโค้ชแล้วแบบก็จะต้องมีแม่คนหนึ่งที่เป็นแม่กัปตันเนี่ยต้องเข้าไปดูแลเด็กแบบว่า10กว่าคน
เป็นอย่างนั้นระเบียบของเขาเหรอครับโอ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนน่าสนใจคือต้องมาช่วยดูเป็นระเบียบเลยเออ
ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่
ค่าใช้จ่ายสูงไหมมาอยู่ที่เนี่ยแบบว่ามันถึงหกหลักไหมไม่ต้องบอกตัวเลขหรอกไหนค่าใช้จ่ายมันสูงขนาดไหนเนี่ย
อืม คือค่าใช้จ่ายที่แบบเหมือนเราต้องจ่ายจริงๆค่าเนี่ยค่าที่อยู่ค่าเน็ตโทรศัพท์ค่าเหมือนเรียน physical หรือแบบอะไรต่างๆ
อืม
นี่ยังไม่รวมค่ากินอะ
อืม
ตกเดือนละ80,000 บาทถ้ารวมค่ากินค่ารักษา
นี่คือ โอ้โห
ร่างกายฝังเข็มหาหมอแบบอะไรอย่างนี้ก็ แบบประมาณตีไปเดือนละ120,000เนี้ยแต่ถ้าเป็นระบบมปลายหรือว่าเข้าสโมสรอะอันนั้นก็คือเขาก็จะดูแลหมด
อืม
ฟรีทุกอย่างครับ
โหแล้ว step ต่อไปจะทำอะไรครับหลังจากเราจบเนี่ยอยากรู้มากเลย
ครับ
อืม ก็ ก็คือ step ต่อไปก็คือก็ไปอยู่มไปโรงเรียนมปลายแล้วก็
มปลาย
ก็คืออย่างเพื่อนบางคนก็ไปอยู่สโมสร
อืม
บางคนก็ไปอยู่โรงเรียนมปลายฟุตบอลอะไรเงี้ยค่ะคือ
ครับ
อะไร
ตอนแรกวอร์มเป็นคนเดียวในทีมที่ยังไม่มีทีมเพราะว่าเขาอะ เหมือนแบบปีที่แล้วเขาไม่ได้แข่งทั้งทีมไง
ครับ
scout ก็จะไม่เห็นได้แต่ซ้อมกับอุ่นเครื่องแล้วทุกครั้งที่อุ่นเครื่องก็จะเป็นตัวสำรองเพราะทั้งปีเนี่ยเป็นตัวสำรองตลอดจะมีแบบว่าได้เป็นตัวจริงก็ต่อเมื่อแบบ
ตัวสำรอง ครับ
พอโค้ชรู้ว่าเอ้ยแบบวีซ่าใกล้จะผ่านแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เล่นตัวจริงแต่พอวีซ่าไม่ผ่านปุ๊บก็ต้องกลับไปเป็นตัวสำรองเพราะว่าคือเขาก็ต้องใช้เด็กที่เล่นให้เขาได้ก่อน
อืม ก็เหมือนใบอนุญาตการทำงานแหละถ้าเป็นนักบอลอาชีพยัง
ประมาณใช่
ใช่
ไม่ผ่านก็ต้องรอไปก่อนก็ได้แค่ซ้อมได้แต่ดู
ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วสภาพจิตใจก็แหมสู้มาน่าดูปีหนึ่งเนาะ
เอาจริงๆก็เหมือนเขาไม่ได้รู้สึก fail หรือแบบไม่เคยกลับมาบ่นแม่เมื่อไหร่วอมจะได้เล่นไม่เคยเหมือนเขาแค่รอเวลาที่แบบ
อืม
อืม
คือเขารู้อยู่ไงว่า ถ้าวีซ่าผ่านเขาจะได้เล่นอะไรเงี้ยคือเขาก็รอได้คือเขาสู้ไงเราก็เลยต้องแบบสู้กับเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าโรงเรียนเนี้ย เป็นโรงเรียนความสามารถระดับไหนของประเทศเพราะเราอยากรู้ว่าเก่งระดับไหนเพราะที่นี่เขาแข่งขันกันยังไงพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอ่ะ
ครับ ถ้าเทียบในประเทศเอาจริงๆก็ top 5ประมาณนี้ครับ
1 ใน 5เลยเหรอโอ้โหของประเทศเลยนะอ่า
ใช่ใช่ ก็คือรายการล่าสุดนะครับที่เคลีกของระบบเคลีกนะครับ
ครับ
คือก็คือ top ของประเทศ ทีมปูซานไอปาร์คครับ
อืม
ได้แชมป์ซึ่งทีมวอร์มชนะปูซานไอปาร์คมา
ครับ อืมเราไปเจอเขาในรายการนี้อ่า
ใช่ รายการอื่นครับแต่คือเหมือนในเคลีกใช่ครับ
อ๋อแต่ คือรายการเนี้ยเราไม่ได้แข่งขันด้วย
ใช่ครับแต่เขาได้แชมป์ซึ่งเป็นเคลีกก็คือเป็นรายการใหญ่สุดเลยวันนี้
คือเคลีกเขาก็จะรวมของเขาในระดับ
ใช่
ครับเคลีก
เด็ก
สโมสร
อ๋อแล้วโรงเรียนมัธยมก็แยก
สโมสรใช่
ใช่
และอะคาเดมี่เอกชนทั่วไปล่ะครับแยกอยู่ไหมหรือว่ามารวมกับเรา
คือแล้วแต่รายการครับ
อ๋อมันก็จะมีหลายรายการแต่จะมีรายการหลักๆด้วย
มีรวมๆใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะวัดกันยังไงว่าโรงเรียนไหนเนี่ยอะคาเดมี่ไหนเนี่ยหรือเคลีก
ใช่
ครับ
ระบบเคลีกเยาวชนไหนเนี่ยมันเก่งสุดมันมีรายการวัดไหมครับว่ารายการใหญ่ที่ทุกทีมมาเจอกันอย่างเงี้ย
แชมป์ชนแชมป์
แชมป์ชนแชมป์แต่กำลังจะใช่ครับกำลังจะ
อ๋อเขาเรียกว่าแชมป์ชนแชมป์
ที่กำลังจะแข่ง
ไปเล่น
กำลังจะแข่งแล้วแล้ว
ใช่ครับ
เดือนพฤศจิกา
ทีมเรา ได้แข่งไหม
ได้ครับ
คาดหวังยังไง
เอาจริงๆก็คือเหมือนเนี่ยครับระบบที่นี่คือเขาจะเป็นถ้าทีม เขาเรียกอะไรคนที่มีทีมแล้วจะออกไปเตรียมตัวเพื่อจะไปขึ้นมปลายครับซึ่งเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อนกำลังจะออกไปกันหมดแล้ว
6 คน
แล้วก่อนในทีมเนี่ยมีนักบอลเก่งๆเยอะไหมครับ
ครับ ก็ตอนนี้มีทีมชาติ2คนครับ
รุ่นไหนครับอ๋อ
U15 ครับ
ในทีมมีสองคนแล้วเป็นไงบ้างครับในระดับฝีมือเขา
ใช่ครับ โห
กองหน้ากับ
เนี่ย
กองหน้านี่คือ ไม่เคยเจอใครแข็งแรงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ <laughs> คือแบบชนไม่เข้าครับ คือต้องสองคนยังเอาไม่อยู่เลยครับคือหมายถึงร่างกายแบบ
อืม
กองหลังแบบล้ม
ใช่ครับชนแล้วยังล้มเลยครับ
ล่าสุดนี่ก็เพื่อนวอร์มแต่กองหน้าเนี่ยไปอายุ15ไปเก็บตัวที่
ครับ
ที่
ยุโรป3 ประเทศ
โลก
โอ้
ใช่เหมือนแบบเหมือนเขาเตรียมไว้ตั้งแต่อายุเท่านี้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็นานๆทีเขาก็จะเรียกเข้าแคมป์ทีหนึ่ง เดี๋ยวใช่ไหมเหมือนแบบ
ก็จะมีช่วงเรียกอยู่แล้วอ่า
ก็เนี่ยก็เนี่ยก็เนี่ย
น่าสนใจนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วถามหน่อยอยากรู้ถ้าเกิดอยู่ดีทีมชาติไทยในเด็กๆรุ่น17ปีแล้วกันเรียกมาในฐานะเราเพิ่งอายุ15เนี่ย
ครับ
คุณแม่ไม่ถามเราก็ถามคุณแม่คิดว่าไงที่อยู่ดีทีมชาติเราเรียกขึ้นมาเนี่ยอยากให้ไปซ้อมไง17ปีจะไปไหมเออผมอยากรู้ เอาคุยกันตรงๆตรงนี้เลยไม่ต้องอายคุณแม่แหม
<laughs> ตอบ ไม่แบบคือเอาตรงๆแบบคือถ้าได้ไปติดอ่ะมันก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวใช่ไหมว่าเออแบบลูกเราแบบได้ติดทีมชาติแต่ทีเนี้ย
อืม อ่า ครับ
เอาตรงๆมันก็ยังมีพี่52รุ่นพี่วอร์มอะในชุดเนี้ยก็ยังก็มี
ครับ คือเราเพิ่ง 15ใช่ไหมครับปีนี้อ๋อ
ใช่ใช่ก็ยังมีแบบที่เขาเก่งๆอีกหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า คืออันเนี้ยเรายังตอบไม่ได้ว่าเราจะไปไหมแต่คือเราก็ยังอยากพัฒนาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากรู้ แล้วเราล่ะ
ก็
ในฐานะเป็นนักเตะอะถ้าอยู่ดีมีชื่อโผล่มาเขาเรียกขึ้นมาทำไงอ่ะ
ใจก็อยากไปครับแต่รู้สึกว่ารอรุ่นตัวเองดีกว่าครับให้ได้โชว์แบบเต็มที่อะไรเงี้ยไปได้เล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมขออืม
ใช่
ขอสู้ที่นี่ก่อน
ใช่เพราะว่าเพิ่งได้เข้าที่นี่ด้วยครับก็เลยแบบอยากโฟกัสที่นี่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเกิดคนไทยครอบครัวไทยเล่นฟุตบอลมา แล้วอยากจะมีโอกาสมาคัดบอลที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเพื่อมาสู้อย่างเงี้ยมีอะไรจะแนะนำเขาบ้างครับคุณแม่
อืมคืออย่างแรกคือ ถ้าอยากมาต้องมาตั้งแต่อายุประมาณเนี้ยแบบว่า10ต้นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าเรามาตอนโตอ่ะเหมือนแบบหลายๆคนคิดว่าเอ้ยแบบมาแบบพัฒนาที่ไทยก่อนแล้วมาช่วงอายุ17-18แล้วมาเล่นอาชีพอ่ะมันยากเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องการปรับตัวสองเรื่องระบบสามเรื่อง
อืม
การยอมรับ
อืม
นึกออกไหมคือเหมือนแบบเอาง่ายๆเหมือนเราเป็นแบบเป็นต่างชาติอะซึ่ง
อืม
เขาแบบยอมรับเรายากอะแต่คือถ้าเรามาตั้งแต่ในช่วงวัยเนี้ยมันเหมือนแบบคือเรายังมีเวลาปรับตัวก่อนที่เราจะไปสู่บอลอาชีพอย่างเงี้ยค่ะการที่จะมาอยู่แบบเนี้ยก็คือต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ซึ่ง ไม่มีใครช่วยเราหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีเงินนะที่บ้านอะแต่เหมือนแบบพยายามหาสปอนเซอร์มาปีสองปีแบบ
อืม อืม อืม
คือไม่มีใครช่วยเราเลยแบบแม้แต่คนเดียวที่ไทยไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม อืม
บริษัทไหนเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรยังไงเหมือนเรายื่นไปไม่มีใครช่วยเราเลยเราต้องช่วยเหลือตัวเองคือเอาง่ายๆเหมือนแบบคือเราต้องมี
อืม
เงินที่จะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยคืออันเนี้ยสำคัญสุดคือต้องพ่อหรือแม่เท่านั้นต้องเสียสละ
อืม
ตัวเองมาอยู่กับลูกที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่นะผมโอเคครับอ่ะ
อืม
ครับ
สำหรับน้องวอร์มครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรอยากแนะนำอะไรในฐานะที่เรามาอยู่ที่นี่ในฐานะนักฟุตบอลในระบบเยาวชนเขาอืม
คือถึงจะอยู่ประเทศไหนอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยครับก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ สำคัญคือเรื่องทักษะครับ
อืม
ผมว่า คือวอร์มก่อนมานี่ไม่ใช่คนที่มีแบบเขาเรียกอะไรละใช่ไม่มีความเร็วไม่มี
เร็ว
physical แต่ได้เรื่องทักษะ
อืม
จากที่อยู่ไทยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันมานี่มันก็ใช้ได้ครับ
อืม
อยู่ไหนทักษะก็คือเรื่องสำคัญที่สุดแล้วครับ
อืมอืม
first touch อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อืม วันนี้แอบเห็นครับว่าเนี่ย
ครับ
ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลย
ครับ FC โซครับ
ทำไมต้องใส่อ่ะ
คือเอาจริงๆครอบครัวชอบทีมนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็มานี่แล้วเพื่อนเพื่อนป้าพาไปดูสนาม FC โซพาไปดูบอลอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วพอมาอยู่จริงก็เลยเลือกเชียร์ทีมนี้แล้วอยู่ในโซลด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม รู้ไหมเนี่ยทีมเนี้ยคือทีมที่พ่อของอาเล่นมาก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้ชื่อลัคกี้โคตาแล้วก็มาปรับเป็น
ใช่ใช่รู้ครับ อากิ ครับ
FC Seoul ก็เลยถามแอบเห็นนิดนึงอ่ะเฮ้ยอามาคุ้นๆน่ะ
นะ
มีรูปพี่ตุ๊กติดอยู่ที่เสาที่
อ่า
ใช่
สนาม
อ่าเรื่องต่อไปอยากรู้ว่าใครเป็นไอดอลของเรา
ครับ เอาจริงตอนนี้มีหลายคนมากครับคือเหมือนแบบคำว่าไอดอลมัน คือถ้าไอดอลจริงๆก็คือโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดแต่คนที่ดูช่วงนี้ก็ถ้าดูฟุตบอลก็คือ
อืม อืม
เอสตาวาวิลเลียนครับเชลซีแล้วก็ลาเมาลามินยาเมา
อืม อืม อืมอืม
แต่ไอดอลก็คือซอนกับโรนัลโดสองคนครับ
ตอนมาถึงที่เนี่ยเราคัดตำแหน่งอะไร
อ่า จริงๆอ่ะต้องย้อนไปตอนไทยนะครับคืออยู่ไทยนี่คือ กลางเบอร์10เบอร์8คือเล่นในสองตำแหน่งครับไม่ได้เล่นตำแหน่งอื่นเลยครับเล่นสองตำแหน่ง ว่าป้าสอนไว้ว่าสมมติว่าถ้าเล่นตำแหน่งเนี้ยต้องเล่นตำแหน่งข้างๆให้ได้อะไรเงี้ยเล่นให้เป็นสมมติว่าเล่นหลัง
อืม
กลางรับเล่นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นเล่นกลางก็คือเล่นกลางรุกกลางรับได้หมดเลย
อืม
แต่พอมาอยู่นี่ตอนมาคัดก็เล่นกลางใช่ไหมครับแต่คือเหมือนวอร์มยิงได้เยอะตอนมาเล่นกลาง
อืม
โค้ชก็เลยเห็นแบบว่ายิงได้เยอะก็เลยเอาไปเล่นหน้าครับซึ่งไม่เคยเล่นเลยครับไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แบบ
อืม <laughs>
5 ขวบครับ
เออเออเออ
คือตอนเด็กก็เล่นมานะครับแต่คือพอโตมาแบบบอล11ไม่เคยเล่นหน้าเลยครับ
อืม เออ
นั่นแหละครับแล้วก็อยู่ไปมาอยู่ไปอยู่มา เล่นกลางบ้างเล่นหน้าบ้างแล้วก็ไปเล่นปีกครับ
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วพอมาอยู่จริงเดบิวต์แมตช์แรกเล่นปีกใช่ไหมฮะ
ครับ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆมาเล่นตำแหน่งป้าเล่นหลังเฉยเลยครับ
เออเขาให้จับพรีเซนเตอร์เฉยเลยเออเห็นพ่อเล่นดีมั้งแล้วลงมั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ไม่น่าหา
แมตช์แมตช์เดียวเล่นสามตำแหน่งก็มีอะไรเงี้ยคือตอนแรกมาแบบคือด้วยนั่นแหละเหมือนเครียดมากเลยเหมือน
ใช่ ใช่มีครับ
<laughs> อืม
เขาจับมันไปเล่นตำแหน่งอื่นอะซึ่งเราไม่เคยเราแบบคือเรามีความกดดันมากกลัวลูกทำได้ไม่ดีเนี่ยแต่พออ่ะเขาจับไปเล่นหน้าเล่นปีกจนเล่นหลังอะเรารู้สึกว่าเออแบบเหมือนเออถ้าเล่นได้หลายตำแหน่งมันก็ได้เปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเออแล้วถ้าเราพร้อมเล่นได้ทุกตำแหน่งเวลาสมมุติแบบอ่ะเพื่อนเจ็บเงี้ยอย่างหลังเนี่ยเพื่อนเขาเจ็บ
ครับ อืม อืม อืม
พอเขาได้ลงไปเล่นเออแบบมันก็เหมือนเป็นโอกาสของลูกเราอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยครับก็หวังว่าจะมีใครใจดีเห็นคลิปของเราผมก็จะพยายามถ้ามีโอกาสก็ช่วยสนับสนุนน้องบ้างครับผม
อืม
ครับ
ยินดีอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนมากน้องบอมและคุณแม่ปุ้มมากนะครับว่าวันนี้ผมได้ความรู้คนทั้งบ้านผมว่าขาหวังว่าจะได้ความรู้เหมือนกันเพราะว่ามาที่เนี่ยก็อยากจะเห็น
ค่ะ
เด็กไทยได้มีโอกาสในเล่นในลีกที่สูงขึ้นในเล่นลีกที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าถ้าคุณทำได้มันก็เป็นประโยชน์ของประเทศไทยเขาก็จะมั่นใจในระบบนักบอลไทยเราหรือว่าจะอาจจะมีคนที่2คนที่3ตามมาก็ได้เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะดีไม่ดีในอนาคตแต่ว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วผมเชื่อว่ายังไงยังไงมันก็ดีกว่าเดิมแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็ ค่ะ อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ